ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าการแจกเงินหมื่นนะคะในเฟสที่ 3 ค่ะสำหรับกลุ่มคนอายุ 16 ถึง 20 ปีที่เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามไทม์ไลน์นะคะสำหรับโครงการสำคัญของรัฐบาลค่ะการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านทางระบบดิจิทัลนะคะก็เป็นความชัดเจนค่ะที่ออกมานะคะหลังจากที่มีการประชุมกันค่ะเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่สุดแล้วค่ะเริ่มมีไทม์ไลน์เริ่มมีความชัดเจนออกมานะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงกันดูค่ะสำหรับกลุ่มอายุ 16-20 ปีนะคะจะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าเข้าถึงเทคโนโลยีค่ะกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ 2,700,000 คนนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทผ่านทาง Digital Wallet นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้พาไปติดตามรายละเอียดกันค่ะเบื้องต้นเลยนะคะจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะแล้วก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคุณสมบัติสำคัญค่ะคือกลุ่มอายุ 16-20 ปีซึ่งในส่วนนี้มีอยู่ 2,700,000 คนนะคะย้อนกลับไปรายได้ในปี 2566 ค่ะจะต้องไม่เกิน 840,000 บาทนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญค่ะเงินฝากรวบรวมอยู่ในธนาคารนะคะซึ่งข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคมปี 2567 จะต้องมีเงินฝากธนาคารรวมกันค่ะไม่เกิน 500,000 บาทนะคะแล้วก็ต้องไม่อยู่ระหว่างการต้องโทษหรือว่าจำคุกอยู่ในเรือนจำไม่เคยฝ่าฝืนถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของภาครัฐนะคะในกลุ่มนี้ค่ะอย่างที่เราบอกไปนะคะประมาณ 2,700,000 คนค่ะก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นช่วงวัยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะและอย่างที่เราทราบมีความคล่องตัวเข้าถึงเทคโนโลยีก็อาจจะมากกว่ากลุ่มวัยอื่นๆจริงๆนะคะงบประมาณค่ะที่จะใช้สำหรับกลุ่มนี้นะคะคือ 27,000 ล้านบาทคำถามสำคัญจะได้เมื่อไหร่รัฐบาลยืนยันนะคะว่าก็น่าจะจ่ายได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะคะหรือว่าเป็นรอยต่อกับไตรมาสที่ 3 ค่ะก็คือตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมหรือว่าช้าที่สุดน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะจะเป็นการใช้จ่ายผ่านทาง Digital Wallet ค่ะก็จะแตกต่างกับเงิน 10,000 บาทในเฟสแรกแล้วก็เฟสที่2นะคะที่กลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุได้รับไปค่ะสามารถใช้จ่ายได้ในสินค้าทุกประเภทนะคะแต่ว่าสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ค่ะก็คือการกดออกมาเป็นเงินสดนั่นเองนะคะแล้วก็จะต้องใช้จ่ายได้เฉพาะในอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคนนั่นเองค่ะนอกเหนือจากคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินแล้วนะคะเราจะไปใช้จ่ายเงินที่ไหนก็ต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้มาดูข้อมูลเรื่องของร้านค้ากันต่อเลยนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเปิดให้ร้านค้าเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะประเมินกันว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้นะคะก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะโดยกรมการค้าภายในแล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะให้ร้านค้าต่างๆค่ะสมัครเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชันนี้นะคะคาดการณ์ว่าน่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการนี้ประมาณ1ล้านรายด้วยกันค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะจะยังมีข้อมูลจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยสมาคมธนาคารไทยรวมถึงสมาคมผู้ให้บริการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ผู้ผลิตทั่วประเทศด้วยนะคะที่เขาจะรวบรวมเอาข้อมูลของร้านค้าต่างๆค่ะนำเสนอต่อทางกระทรวงพาณิชย์นะคะเพื่อทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับธนาคารทำ QR Code Tag ต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็รับเงินจากโครงการนี้ได้ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วมาดูกันหน่อยนะคะว่าแล้วร้านค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มบริการค่ะรวมถึงซื้อสลากไม่ได้บุหรี่กระท่อมสถานีบริการน้ำมันไม่ได้นะคะซื้อเพชรทองอัญมณีหรือว่าสุรากัญชาเอาไปใช้จ่ายในผับบาร์ย้ำว่าไม่ได้นะคะตามกรอบสีแดงนี้ค่ะแล้วก็นี่เป็นข้อมูลสำคัญนะคะของกลุ่มร้านค้าไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะคะแล้วก็จะสามารถถอนเงินสดได้หลังการใช้จ่ายรอบที่2เป็นต้นไปนั่นเองค่ะนี่เป็นกลุ่มที่เป็นเฟสที่3นะคะกลุ่มอายุ 16 ถึง 20 ปีแล้วกลุ่มที่เหลือค่ะมาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านก็เฝ้ารออยู่นะคะรัฐบาลย้ำชัดเจนค่ะว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าก็จะมีกรอบระยะเวลาการพิจารณาค่ะ 20 ถึง 59 ปีนะคะประเมินว่าน่าจะใช้เม็ดเงินประมาณ 150,000 ล้านบาทค่ะก็เตรียมที่จะนำเสนอนะคะสำหรับระยะที่4หรือว่าเฟสที่4ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะพิจารณากันภายในวันที่30 กันยายนนะคะแล้วยังเหลืออีกกลุ่มนึงค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะเบื้องต้นคร่าวๆมีการวางแผนเอาไว้แล้วนะคะว่าจะให้ธนาคารต่างๆค่ะทำหน้าที่ในการรับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้นะคะแต่ว่ากรอบระยะเวลาค่ะเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับธนาคารต่างๆค่ะก็จะทำหน้าที่ในการรับลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะอย่างเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะรวมถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ออมสินธนาคารอิสลามแล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะคะนี่เป็นไทม์ไลน์ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอายุ 16 ถึง 20 ปีที่ในช่วงไตรมาส 2 ถึงไตรมาส 3 นี้ได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เฟส 4 ต้องย้ำค่ะว่ารัฐบาลยืนยันนะคะว่าจะได้รับเงินหมื่นอย่างแน่นอนค่ะ
ทางด้านของคุณไอรดาเหลืองวิไลครับรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ DGA ก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับถึงความคืบหน้าในการพัฒนาระบบชำระเงินในแอปทางรัฐซึ่ง ทางด้านของคุณไอรดาบอกนะครับว่าระบบจะเสร็จวันที่ 31 มีนาคม 68 เป็นต้นไป ส่วนจะเริ่มใช้เงินได้เมื่อไหร่ ต้องรอให้ทางรัฐบาลเป็นคนประกาศครับ ย้ำอีกทีคุณสมบัติและวิธีการใช้เงินเนี่ยจะเป็นอย่างไร คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ กลุ่มแรกนี้จะเป็นวัยรุ่นอายุ 16-20 ปีนะครับ คือท่านต้องเกิดในช่วงตั้งแต่ 16 กันยายน 2547 จนถึง 16 กันยายน 2551 ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วิธีการใช้เงินเนี่ยมันจะเป็น 2 อย่างแบบนี้ฮะ คือตัวของแอปพลิเคชันทางรัฐเปรียบเสมือนเป็นทางผ่านครับ ให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ระบบของ แอปพลิเคชันธนาคาร mobile banking ที่คุณมีอยู่แล้ว โดยท่านจะต้องเลือกเพียงแค่1ธนาคารเท่านั้น เพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท คือผมเข้าใจแหละบางคนอาจจะมีบัญชีธนาคารมากกว่า 1 ธนาคาร แล้วมีแอปธนาคารมากกว่า 1 แอปในมือถือ น้องๆก็ต้องเลือกครับว่าจะรับเงินดิจิทัล 10,000 เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันธนาคารไหน หรือผ่านแอป Wallet ใดนะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวมันจะมีหัวข้อไอคอนแยกมาให้ต่างหากในแอปธนาคารของท่านเลยฮะว่าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเวลาท่านไปใช้งานเนี่ยท่านก็แค่กดดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมันก็จะขึ้นยอดเงินมา จากนั้นคุณก็ทำการไปสแกนซื้อข้าวซื้อของกับร้านค้าที่ลงทะเบียน และเขาก็จะดูที่ตั้งร้านค้ากับตำแหน่งที่คุณอยู่ด้วย ว่าใช่ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านของท่านหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น 2 แอปที่ควบคู่กันแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นทางผ่าน โยนท่านเข้าไปหา mobile banking หรือแอปธนาคารที่คุณใช้บริการอยู่แล้ว แล้วก็ไปทำการสแกนจ่าย พอสแกนจ่ายอะไรเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวตัวระบบมันจะบอกมาเลยฮะ ร้านค้าที่เขารับเงินดิจิทัลเนี่ยขายของอยู่ที่ไหน ตัวคุณที่ไปซื้อของเนี่ยอยู่ที่ไหน ใช่ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านหรือเปล่า ระบบเงินดิจิทัลที่ว่านี้เนี่ยมันจะแสดงตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่ของแต่ละคน ทั้งฝ่ายผู้ซื้อทั้งฝ่ายคนขายมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันมาแมทกันปุ๊บ ธุรกรรมจึงจะสำเร็จ แล้วก็มีการโอนเงินดิจิทัลจากฝ่ายผู้ซื้อเนี่ยเข้าไปหากระเป๋าเงินของฝ่ายผู้ขายนะครับ แล้วทีนี้จากฝ่ายผู้ขายที่เป็นร้านค้าที่1เนี่ยพอรับเงินดิจิทัลทอดแรกมา ท่านก็สามารถนำเงินดิจิทัลไปใช้ต่อเป็นทอดที่2ต่อได้ แต่ทีนี้ไม่จำกัดพื้นที่แล้ว แต่ยังคงต้องเป็นการใช้เงินดิจิทัลอยู่ ล้านที่1ยังไม่สามารถไปขึ้นเป็นเงินสดได้นะครับ นี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆฮะของการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งณขณะนี้มีธนาคารที่เขาตอบรับเข้าร่วมโครงการมาแล้วเนี่ยมีมากกว่า 20 ธนาคารนะครับ นั่นก็แสดงว่าครอบคลุมทุกแบงค์แน่นอนฮะไม่ว่าท่านจะใช้บริการ mobile banking แอปธนาคารไหนอยู่ก็ตามแต่ เชื่อได้เลยว่า สุดท้ายท่านก็แค่เลือกมา 1 แอปธนาคารที่คุณใช้บริการอยู่แต่เชื่อได้ว่าท่านต้องมีแอปธนาคารอยู่สักแห่งหนึ่งแหละเพราะว่าเข้าร่วมมากมายขนาดนี้แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีใครอยากจะตกขบวนฮะเพราะว่าเหตุผลอะไรฮะสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปจากผู้บริโภคซึ่งกลุ่มแรกนี้ก็คือวัยรุ่นอายุ 16-20 ปีซื้อของกับร้านที่ 1 เสร็จต้องจ่ายเงินเป็นเงินดิจิทัลจากร้านที่ 1 ก็เอาเงินดิจิทัลไปซื้อของต่ออาจจะเป็นร้านขายส่งก็ได้แล้วจากร้านขายส่งที่เป็นร้านที่ 2 นี่แหละที่สามารถเอาเงินดิจิทัลไปแลกไปขึ้นเป็นเงินสดได้เลยไม่ว่าร้านที่ 2 นี้จะอยู่ในระบบภาษีหรือว่านอกระบบภาษีก็ตามแต่แล้วเม็ดเงินมันไม่ใช่น้อยฮะรอบแรกอาจจะดูเหมือนไม่เยอะวัยรุ่นอายุ 16-20 ปีมีประมาณสัก 2,700,000 คนแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวมีกลุ่มวัยทำงานอีกนะครับอายุก็คือตั้งแต่ 20 ปีขึ้นมาจนถึง 60 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเนี่ยซึ่งก็เชื่อได้ว่ามีไม่ต่ำกว่าอาจจะอยู่ที่ 12-13 ล้านคนบวกๆก็คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา 10,000 เข้าไปคูณฮะก็แสดงว่าจะมีเม็ดเงินก้อนใหญ่ในรูปแบบของเงินดิจิทัลที่รออัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยอีกประมาณ 100,000 กว่าล้านบาท